Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเจ๊กิเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เจ๊กิก็จะพาทุกท่านมาชมบัสฮีโร่อีกคันหนึ่งนะคะ ของอู่ช.กรเดชเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะอ่าเรามาชมข้างหน้าบัสสไปเดอร์แมนกันเลยนะคะอ่าตรงนี้นะคะก็คือไฟที่มีความแตกต่างกับรถฮีโร่คันอื่นๆนะคะ จะเป็นไฟเรียงสามโดยเฉพาะกระจังหน้า ถ้าเรามองในภาพรวมแล้วเนี่ย หน้าของเขาเนี่ยจะดูถึงความบึกบึนแข็งแรง และก็โฉบเฉี่ยวไม่แพ้คันอื่นเลยค่ะอ่ะต่อไปเรามาดูด้านข้างตามเจมาเลยนะคะ บัสคันนี้เป็นสีแดงนะคะ เพ้นลายสไปเดอร์แมน จึงเรียกบัสคันนี้ว่าบัสสไปเดอร์แมนค่ะ บัสคันนี้เป็นรถชั้นครึ่ง มีความสูงทั้งหมดนะคะสามเมตรหกสิบเซน มีความแตกต่างกับรถบัสคันอื่นๆก็คือเป็นระบบถุงลม ทำให้การขับเคลื่อนมีความนิ่มนวลตลอดการเดินทางค่ะ ตอนนี้เจ๊กิก็อยู่หน้าบัสสไปเดอร์แมนนะคะ ข้างหน้าจะมีจอทีวีขนาดใหญ่ ขนาด สี่สิบสาม นิ้ว ระบบ Android สี่ โฟร์ เค สามารถดูหนังฟังเพลง ดู YouTube ร้องเพลงคาราโอเกะตลอดการเดินทางเลยค่ะ นี่นะคะก็มีที่นั่งทั้งหมด สามสิบหก ที่นั่งนะคะ พร้อมโซฟาด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะคะ เรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เจ๊กิก็มานั่งอยู่ด้านหลังของบัสสไปเดอร์แมนนะคะอ่าเป็นโซฟาขนาดใหญ่สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง หก ท่านนะคะ และด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีแอร์ไมโครบัสนะหนึ่งตัวเพื่อเพิ่มความเย็นให้กับผู้โดยสารค่ะ และข้างหลังของเรานะคะ ก็มีจอทีวีขนาด สามสิบสอง นิ้วนะคะ ให้ความบันเทิงสำหรับผู้ที่นั่งด้านหลังตลอดการเดินทางเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ บัสฮีโร่สไปเดอร์แมนของเราสวยงามไม่แพ้บัสฮีโร่คันอื่นๆเลยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อเจ๊กิได้ที่เบอร์ที่อยู่ข้างบนนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Facing it all,
ย
fearless.